เรียกว่าทุกคนเ,นเป็นแฟนคลับยิ่งกว่าเรา2องคนอีกเพราะว่าตามวันมิวกันมานานมากเรา2คนเพิ่งจะมาตามเมื่อตอนทำคลิปนะครับเพราะว่าทุกคนทำให้เราได้รู้จักกับน้องมากขึ้น สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง GOT ORIENTATION นะครับวันนี้นะครับพายกับก๊อดนะครับจะมาเล่นเพลงใหม่ล่าสุดของวันมิวนะครับชื่อเพลงว่าอ่าชื่อเพลงว่า Flight Pack Flight Pack Official Music Video นะครับซึ่งออกมาเมื่อ22ชั่วโมงที่ผ่านมาคนดูกว่า2.5แสนคนแล้วอย่างเร็วนะครับมีน้องมาคอมเมนต์นะครับใต้คลิปบอกว่า Flight Pack ช่วยด่วนครับที่พายกับก๊อดได้เลยครับอ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับไปเลยครับปุ้ง เอาละเฟนดีกุชชี่ก็มากางเป่ากางเกงก็มาอ็อกซซอรีเต็มน้องไม่เคยแต่งตัวแบบนี้ให้้องเห็นเลยใส่ขาสั้นแล้วก็ใส่สูทใส่แจ็คเก็ตแบบเนี้ยเบนซ์รุ่นใหม่ก็มา G L D T L D LD. นี่นี่นี่น้องไม่เคยใส่กระาตั้งให้เราเห็นเลยนะ I'm gonna gotta. I'm going harder, Somebody told me I gotta be smarter. Right you call i water. Rocket is out then go I'm a bottle. My talk with me, am a partner. Tell I am lame. go faster. you the wrong end, so I just go my day the Nobody shape like a i bottle. She like the tip, like a single man hollow. Keep secret, I just take, with me follow. i she with him I'm mind tomorrow. Now you're cool, i am a to hit say I'm a menace, like I'm Fugiano. Speak on my name, now you in trouble uh. all of my clothes to see don't mind you can price tag For my i broke, uh. so you got to fight back. You can show the show. You already know I'm in my plastic Do you know I don't even like that? I dabble you with key. We gain money, it's i them Lord, have my shake on my jury. I do not know with the You heard me. I don't want to talk because I'm in a hurry. <laughs> I should

Good buddy party. Tell me your beef, you gotta get money. I can't do that, man. Just send me the eddy. I do for my granny, but not for a Grammy. Yeah, all of my clothes, tickle see mama, don't mind. You can price tag. For my yoke beef, them and broke. So you gotta fight back. You can't go buy your older show. You already know I've been in my back. Fuckin' wan plastic holes. Do you know I don't like that. I dabble you when that's ski. We gain money in me ชุดทั้งตัวกูเบอร์เบอรี่อยู่ในลีกเดวอามาเจอ,อ,เอร์ซีอธิบดีให้มันกูเป็นเคอรีอ่าเมื่อกี้มียิมเนาะยิมก็น่ารักอยู่นะอ่านี้ก็คือผลงานใหม่ล่าสุดของเจวันมินนะครับยี่สชั่วโมงที่ผ่านมานั่นอเอง,งนะครับมาดูคอมเมนต์กันก่อน,อนเลยอย่าง<ม>แรกที่อยากจะรู้เลยว่าทุกคนจะไปคอมเมนต์อะไรบ้างใต้คลิปนะครับก คอมเมนแรกนะครับผม PHH บอกว่า here before one meal นะครับ respect one meal นะครับแล้วก็ I do for my granny but not for a Grammy one meal okay. mm. okay. โอเคก็คุณเรียวโซไหนลองอ่านดิคุณเรียวโซว่าไงสกิลพัฒนามากเลยครับเพลงนี้อินเตอร์แบบไม่มีที่ติแล้วนะ <S <S ใช่ครับผมบทสองนี่ดีจัดมีจัง <pes> หวะบีดกับสกิลการแรปแบบสไตล์แชปมันดีแล้ลงตัวตรงสิ่งชอบซึ่งสไตล์แชปเรามอว่ามัน แอดวานซ์กว่าเว็บคือมันเรียนแบบยากมากมนะครับแล้วก็คอมเมนต์นี้บอกว่ารู้สึกคนลุกสัตว์กโกินเตอร์ของแท้ยิ่งยิ่งพอตอนเพลงจะจบเพลงนี้มีภาพโปรโหมดหมอัลบั้มอีกตายไปเลยครับผลลุกจริงจเออเอาสิคุณสรายุทธนะครับแล้วก็บอกพัฒนาึ้นเรื่อยๆรอดูวันที่ได้ฟีดอย่างอย่างตรงนะโอเคก็คอมเมนต์ก็คือแบบว่า คือคอมเมนต์เราเชื่อว่าทุกคนเ,นเป็นแฟนคลับยิ่งกว่าเราสองคนอีกเพราะว่า <c oughs> ตามวันมิวกันมานานมากเราสองคนเพิ่งจะมาตามเมื่อตอนทําคลิปนะครับเพราะว่าทุกคนทําให้เราได้รู้จักกับน้องมากขึ้นย <c oughs> ิ่งตรงเพลงเหรอไม่รู้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนะครับอ่าส่วนเนื้อเพลงมันก็จะบอกว่าคือกับใครแต่เพือนบีบก็คือเราสองคนยังเข้าไม่ถึงความหมายจริงๆังต้องยอมรับต้องสารภาพยังเข้าไม่ถึงความหมายเพลงจริงยังไงก็ต้องขอโทษด้วยแต่ว่า คือเอาไงเอาเป็นว่าฟังแล้วชอบเนาะ t a มัน t a ก็คือราคา <Price S 1> ใช่ <Price> t <tag. S 1> a ก็คือราคา mm hmm. แล้วก็คือมันมันก็ยังยากสําหรับเราสองคนอยู่ที่จะทําความเข้าใจกับความหมายของเพลงในองพูดตรงๆ <ปะ S 1> แต่ว่าแบบมีคำว่าสลิมด้วยนะ <Yeah. S 1> I do not fuck with a slim yeah hey me I don't wanna talk because I'm in a hurry และชุดทั้งตัวกูบูบอรี่กูอยู่ในลีดเดวอนไม่อยู่ในลีกเดวอนมาเจอร์ซี่ไอคลิปอัลเจอร์ซี่ให้เหมือนกูเป็นเคอร์รี่ไออัมฟอร์มเดอะกัตตาใครบอกว่ากูไม่ใช่ฮัตเทิลไออัมโก่งฮัตเติลไอซั s o m e b o ท y taught me I gotta be a smarter. s m a r t ร r r e d b o บ e wave คอมือกูคือวอเตอร์คือ คือมันก็ยากแต่ว่าเราก็ชอบเอาเป็นว่าเราชอบมากแล้วก็ฝากแฟนคลับนะคะรับเจวันนี้เนี่ยกดไลค์กับทิปไลให้พวกเราแล้วก็ฝากนี้เลยครับแชร์ไปที่เฟซเฟซเพจฟซเธอเฟซบุก๊กของแต่ละคนด้วยนะครับให้ทุกคนได้รู้จักช่องของเราด้วยนะครับช่วยโปรโมทช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมยังไงแล้วก็ ช่วยมาคอมเมนต์นะครับสิชมเราข้างล่างนิดหนึ่งนะครับผมเราสองคนก็อินจอยกับคลิปนี้มากนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปของวันมิวยังมีคนขอมาเทียบเลยที่รอเรียกแช่นนะครับสำหรับวันนี้เนาะลาไปก่อนสวัสดีครับมือลางหรือยังมาจับหน้า